ครับผมวันนี้เราก็มาดักกุ้งนะครับ ตอนนี้ก็ จะ1 ทุ่มแล้ว ตอนนี้เราก็ดักเสร็จแล้วครับผมแล้วยังไงตอนเช้าเรามาติดตามกันนะครับนี่หมายของเรา ครับผมหมายคลองธรรมชาติครับ แล้วก็ในสระปลานะครับผม ยังไงพบกันนะครับตอนเช้า สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้เราก็มายามรอบดักกุ้งนะครับผม ไปดูผลงานหลังแรกกันเลยครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับผม จะมานเหมือนเมื่อวานไม่เหมือนนะครับ หลังแรกครับเฮ้ยครับพอได้กินครับผม นี่ครับ โอเคไปหลังต่อไปครับ หลังที่สองครับผม ตามลุ้นกันเลย กุ้งตัวสวยๆนะครับ น้ำก็เยอะเต็มคลอง น้ำเยอะ ของกินมันก็ต้องเยอะ ครับมาแล้ว อันนี้ไม่ค่อยได้ครับแต่ก็พอมีตัวให้ได้กินนะครับ โอเค หลังที่สามครับ ในสระ โอ้มีกบกระโดดด้วย ดูผลงานในสระจะเป็นยังไง โอ้โห ตัวสวยๆเลยครับนี่ ตัวเขียวปิ้งเลย โอเค ตรงนี้ครับผม มุมสระครับมุมสระ จะมีผลงานอะไรให้รับชมครับ หลังที่สีครับ โอ้ย โอ้อันนี้ตัวสวยเลยครับผม อุ้ย นี่ หลังที่5ครับเรามีมา9หลังนะครับเพราะเมื่อวานนี้หาเจอแล้วครับ ลงครับ เราก็ว่าหายไปไหน หลงจริงๆ หลังที่5ลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม โอ้ย โอ้ อันนี้นี่ปลา เฮ้ย โอ้ยปลา3ตัวเอา ไป กุ้งก็ได้ครับผมปลาก็ได้เอา นี่ รอเลย ตรงนี้เป็นตุ้มที่ทำเองนะครับ ตุ้มทำเองอีกสีหลัง มุ้งอีก5อีก9หลัง โอ้โห นี่ก็ได้ครับผลงาน มองไม่เห็นโอเค ครับ ได้อยู่ครับผมไปหลังต่อไป ตรงนี้อีกหนึ่งครับมุ้งดัก โอ้เป็นยังไง ฝนก็ตกทั้งคืนเลยเด้อ อุ้ย โอ้โห สวยเลยครับผม นี่อันนี้หมานสุด ไปเก็บหลังต่อไปกันครับ ครับผม ตรงนี้อีกหนึ่งครับ มุงดักเอาจะมานไม่มาน ลุ้นกันเลย พร้อมๆกันเร็ว อุ้ย เยอะอีกตามเคย ว้าว นี่ นี่ครับผม ไอ้เก็บ ตรงนี้อีกหนึ่งครับผมมุงครับผม มุงดักมุงดัก กุ้งตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้หากินก็ไม่มีอดนะครับตะปองพามาหากินแล้วเด้อ โอ้โห เอาอีกแล้ว คุณเอ้ยนี่ครับเต็มมุงเลย เก็บ ตรงนี้ดักมุงนะครับมุมนนใส่ ของดักกุ้งทำเองครับเดี๋ยวไปดูทีละอันนะครับ ลุ้นมุงกันก่อนครับ เหยื่อเด็ดเหยื่อเด็ด โอ้โหมาอีกแล้ว โอ้ย เต็มเต็มครับเต็มเต็ม เหยื่อหมานครับเหยื่อหมาน เหยื่อสูตรเด็ด นี่ครับผม เต็มเต็มครับ เต็มตีนเลย พี่กูด่าแน่ <laughs> ไม่เข้าครับมีตัวสองตัวก็ไม่รู้ เอาค่อยไปลุ้นกันบ้าน ตรงนี้ก็เป็นที่ดักกุ้งทำเองนะครับ โยนไปนู่นเลย อาหารยังเหลืออยู่ <laughs> เดี๋ยวล้างออกก่อน ในนาครับไม่มี หลังสุดท้ายกันครับผม ท้ายสุด อันนี้ก็เป็นตุ้มดัก กุ้งทำเองนะครับถ้าไม่มาเราก็ไม่เอามาละ อ๋อ ไม่มีเลย เอาไปครับไปสรุปผลงานที่บ้านกัน ครับผม ผมอยู่ดีกว่า ซิล
เอ๊ะเองทำอะไรไงวะนะ
โดดหมดเลย นี่นะครับผลงานแค่สองหลังนะครับผมนี่ โอ้โห โดดดึงดังดึงดัง โอ้เดี๋ยวเปลี่ยนกระมังแป๊บ ล้นกระมัง ถึงกันล้นกระมังกันเลยทีเดียว นินก็ได้ปนินก็ได้ รักษาเขา เดี๋ยวพระเอาออกดีกว่า ข้าวงามหน่อย
อืม โอ้ไป
กุ้งกล้ามกราม หมดเลย นี่นะครับผลงานวันนี้ครับผมโอ้ย ดุงดิงดุงดิงกันเลย เยอะจริงๆอ้าวยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ